ว่าจังได้ได้ยินเสียงพินเสียงแก้วเราคิดฮอดบ้านเฮาบ่ล่ะ เฮ้อ หันมักมวนมักมันนะครับเด้อ มาไปกับมิตรไทยโปรโมชั่น หันมักของไงจกของเจ้าของผู้ใดของน้อยไม่มีสิทธิ์สิจก เนื่องจากว่ามันหาไม่เห็น วันนี้ขอเป็น
สวัสดีครับเปิดงานอย่างเป็นทางการครับผม
สุดๆครับ ครับผม อ่ะขอเปิดอย่างเป็นทางการนะครับสี่ภาษานะครับ 안녕하세요 안녕하십니까. 오늘은 우리 태국 사람 좋기는데 우리 Happy New Year 안양대학교에서 오늘 우리 태국 사람 행복합니다. 축하합니다. 감사합니다. 다문화 신문이에요. Ladies and gentlemen, please to me today for Thai the Party New Year at the Ansan University. Today for thanks 다문화 신문 flavor. Thank you, Master. Thanks so much. 今天就是大家朋友你好，我们是泰国的过年，大家来这里，我们的高兴高兴的幸福，谢谢他们花新闻的，那是给我们的机会，高兴高兴，谢谢大家朋友。ครับผมกับสวัสดีพี่น้องไทยอีสานบ้านเฮาครับเพิ่นว่าสิบปีล่ำเศร้าปีล่ำจังเห็นกวางมายามมัง มีงานปีใหม่ผู้เราจังเห็นหมู่เจ้าดอกเทือเดียวครับขอให้มีแต่ความสุขความสนุกความสนานครับมาพ่อๆกับมิตรไทยโปรโมชั่น นบหลวงพระบางนะครับขอให้มีแต่ความสุขความดีความเฮิมอย่าได้เจียปน เบรกต่อไปพ่อๆครับอาจารย์นักดนตรีและก็นักร้องครับขอเสียงปรบมือสวด
ครับผมขอบคุณมากครับผม